สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของอภัยราชกุมารค่ะจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 โดยเฉพาะจากมุมมองที่อาจารย์ธนากร ปุสวงศ์ได้บรรยายไว้นะคะ เป็นเรื่องของเจ้าชายอภัยโอรสพระเจ้าพิมพิสารที่เดิมทีเนี่ยท่านนับถือศาสดานิครันธานาตบุตร แล้วก็เก่งเรื่องการโต้วาทะมาก แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ คือท่านถูกส่งมาเหมือนมาท้าทายพระพุทธเจ้าด้วยคำถามที่ คิดว่าพระองค์น่าจะตอบไม่ได้ จนนำไปสู่คำสอนเรื่องการกล่าววาจาที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับ คือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ เพราะเจ้าชายอภัยเนี่ยเป็นคนที่ทางนิครันธานาตบุตรไว้ใจมาก ส่งมาเหมือนเป็นตัวแทนเลย เพื่อจะทดสอบพระปัญญาของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็เหมือนเอาชื่อเสียงของเจ้าชายเองมาเดิมพันด้วยนะครับ
ค่ะเล่าที่มานิดนึงนะคะ เจ้าชายอภัยเนี่ยพระมารดาเป็นหญิงงามเมือง แล้วก็ได้มาเป็นพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ตอนหนุ่มๆเนี่ยท่านศรัทธาในคำสอนของ ศาสดานิครันธนาตบุตรมาก่อน
ใช่ครับ และความศรัทธานั่นแหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มเรื่องเลย คือนิครันธนาตบุตรก็วางแผนให้เจ้าชาย ไปทูลถามปัญหาที่เรียกว่าปัญหาแบบสองเงื่อน
อ๋อ ปัญหาสองเงื่อน
ครับผม
เหมือนตั้งใจให้จนมุมเลยใช่ไหมคะ คือถามว่า 1. ตถาคตเคยพูดอะไรที่ไม่ถูกใจคนอื่นบ้างไหม ถ้าตอบว่าเคยก็อ้าว ไม่ต่างจากคนทั่วไปสิ แต่ถ้าตอบว่าไม่เคย อ้าว แล้วทำไมถึงพยากรณ์ว่าพระเทวทัตจะตกนรก อันนี้พระเทวทัตไม่พอใจแน่ๆ
ถูกต้องครับ เป็นแผนที่แบบว่าไม่ว่าจะตอบทางไหน ก็ดูเหมือนจะเข้าทาง หรือติดกับดักที่วางไว้ ที่เขาเปรียบว่าเหมือนเหล็กสองคมติดอยู่ที่คอ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
โห คิดมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วพอเจ้าชายไปเข้าเฝ้าจริงๆ เป็นยังไงต่อคะ
คือพอไปถึงจริงๆอ่ะท่านก็ยังลังเลนิดหน่อย
อ้าว ไม่ได้ถามเลยเหรอคะ
ยังครับยังไม่ถามทันที แต่นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันภัตตาหารที่เรือนก่อนในวันรุ่งขึ้น
อ๋อ ค่ะ
พอฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นแหละครับ ถึงได้ทูลถามปัญหานี้
แล้วปฏิกิริยาแรกของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงคะ
นี่คือจุดสำคัญเลยครับ พระองค์ทำลายกับดักนี้ทันทีเลย
ยังไงคะ
พระองค์ตรัสว่าดูก่อนราชกุมาร ปัญหาข้อนี้จะตอบโดยส่วนเดียวไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้ฟันธงไปเลย
ใช่ครับ พอเจ้าชายได้ยินแค่นั้นก็รู้ตัวเลย อุทานออกมาเลยว่า แผนของพวกนิครถะพังแล้ว
โห แค่ประโยคเดียว
ครับ การที่ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธทันที แต่ชี้ว่าปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นเนี่ย ก็คือปลดชนวนตั้งแต่ต้นเลย จากนั้นพระองค์ก็ทรงใช้อุปมาเพื่ออธิบายต่อ
อุปมาเรื่องเด็กอ่อนที่เผลอกลืนไม้หรือก้อนกรวดเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทรงถามเจ้าชายว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจะทำยังไง
เจ้าชายก็ตอบว่าก็ต้องรีบเอาออก ถึงแม้เด็กจะเจ็บหรือมีเลือดออกก็ตาม
อือฮึ
เพราะความเอ็นดูไม่อยากให้เป็นอันตราย
ครับ พระพุทธองค์ก็ทรงใช้อุปมานี้แหละครับ เชื่อมโยงกับหลักการตรัสวาจาของพระองค์ ว่าพื้นฐานมันมาจากความเอ็นดูหรืออนุคัมปาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่ใช่แค่จะเอาชนะ หรือแค่ทำให้คนฟังพอใจ แล้วจึงทรงแสดงหลักเกณฑ์ 6 ข้อในการตรัสวาจา
หลักเกณฑ์ 6 ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ สรุปหัวใจหลักๆ ได้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ แก่นหลักๆ เลยมี 3 อย่างคือ วาจานั้นต้อง 1. เป็นเรื่องจริง 2. มีประโยชน์ และ 3. กล่าวในเวลาที่เหมาะสม หรือรู้กาล
จริงมีประโยชน์และถูกเวลา
ใช่ครับ ส่วนว่าคนฟังจะชอบหรือไม่ชอบ จะรักจะพอใจหรือไม่เนี่ย เป็นเรื่องรองลงมา คือถ้าเรื่องไหนไม่จริง ไม่มีประโยชน์ พระองค์ก็ไม่ตรัสเลย ถึงแม้คนฟังอาจจะอยากฟังก็ตาม
อือหือ
แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรื่องไหนจริงแท้มีประโยชน์ แต่พูดไปแล้วคนฟังอาจจะไม่ชอบ ไม่พอใจ พระองค์ก็จะทรงพิจารณาการอันควรที่จะตรัส
อ๋อ ต้องดูจังหวะเวลาด้วย
ใช่ครับ เพราะมีเมตตา ความเอ็นดูเป็นที่ตั้ง ซึ่งหลักการนี้ ผมว่าท้าทายมากนะ โดยเฉพาะในยุคนี้
ใช่เลยค่ะ
ยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็ว บางทีความจริง ประโยชน์ หรือกาลเทศะอาจจะถูกมองข้ามไปเพื่อความเร็ว หรือความพอใจชั่วครู่
เข้าใจเลยค่ะ พอเน้นที่ความเอ็นดู แม้จะพูดตรงๆ แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะคะ พอเจ้าชายอภัยได้ฟังแล้วท่านว่ายังไงต่อคะ
ท่านก็ทูลถามต่อนะครับว่า พระองค์ทรงคิดคำตอบพวกนี้เตรียมไว้ก่อนหรือเปล่า
อือฮึ
พระพุทธเจ้าก็ทรงย้อนถามเปรียบเทียบครับว่า ตัวเจ้าชายเองเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องรถใช่ไหม ถ้ามีคนมาถามเรื่องส่วนประกอบรถ จะตอบได้ทันทีไหม
เจ้าชายก็ตอบว่าตอบได้ทันที เพราะรู้ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า พระองค์ก็เหมือนกัน เพราะธรรมธาตุคือธรรมชาติแห่งความจริงเนี่ย พระองค์ทรงแทงตลอด เข้าใจถ่องแท้ แล้วก็เลยตอบได้ทันที
โอ้โห แสดงถึงพระปัญญาแล้วก็ความสามารถในการสื่อสารจริง ๆ นะคะ เปลี่ยนใจคนที่ตั้งใจมาท้าทายได้เลย จนสุดท้ายเจ้าชายอภัยก็ประกาศตนเป็นอุบาสกเลย
ครับผม เหมือนที่เขาว่าหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดนะครับ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเหตุการณ์หลังจากนั้นอีก
มีต่ออีกนิดหน่อยครับ ซึ่งก็สะท้อนหลักการนี้อีกเหมือนกัน แต่เป็นในมุมของความจริงที่ อาจจะฟังดูเศร้าหน่อย ความดีความชอบก็ได้รับรางวัลเป็นนางฟ้อนรำ อยู่ด้วยกัน 7 วัน แต่วันที่ 8 นางก็เสียชีวิตกระทันหัน
เอาเหรอคะ
ครับ เจ้าชายก็โศกเศร้าเสียใจมาก ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
แล้วพระพุทธองค์ทรงช่วยยังไงคะในสถานการณ์แบบนั้น
พระองค์ก็ตรัสสอนเรื่องสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ว่าจริงๆ แล้วน้ำตาที่เราเคยร้องไห้เพราะความพลัดพรากในอดีตชาติเนี่ย มันมากมายกว่าน้ำในมหาสมุทรอีกนะ แล้วก็ตรัสพระคาถาเตือนสติทำให้เจ้าชายได้คิด แล้วก็บรรลุโสดาปัตติผลในที่สุด
อ๋อ เป็นการชี้ให้เห็นว่า แม้แต่ความจริงเรื่องความตายความพลัดพราก ซึ่งปกติเราอาจจะไม่อยากพูดถึง แต่เมื่อพระองค์เห็นว่ามีประโยชน์ และถูกกาลเทศะเพื่อช่วยให้พ้นทุกข์ได้ พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมนั้น
ถูกต้องครับ เรื่องราวทั้งหมดของอภัยราชกุมารนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ ของการใช้ทั้งปัญญาและเมตตาในการสื่อสาร ย้ำหลักการเดิมเลยครับ วาจาควรจะจริง มีประโยชน์ และกล่าวให้ถูกการ แม้บางครั้งอาจจะไม่ถูกใจคนฟัง
เป็นบทเรียนที่ ลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
ครับ ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อสำหรับพวกเราทุกคนก็คือว่า หลักเกณฑ์ 6 ข้อนั้นนะครับ เราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องสื่อสารเรื่องยากๆ หรือเรื่องที่อาจจะกระทบกระทั่งกัน การสื่อสารแบบไหนที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ โดยยังคงอยู่บนฐานของความจริง และกาลเทศะที่เหมาะสม
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้กดติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ